สวัสดีค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับตั้มครับ
นี่เราจะไป
บ้านพักริมน้ำศิริพรบางตะบูน
จะเป็นยังไง
เดี๋ยวรีวิวไว้ให้ดูกันนะครับ
ไปกันเลย เย้
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ บ้านพักริมน้ำศิริพร
ถึงแล้วเหรอ
ใช่
เย้เราต้องโทรบอกเขาก่อน
ตอนนี้เรามาถึงที่พัก บ้านพักริมน้ำศิริพรบางตะบูนนะครับ
ใช่ค่ะ
บรรยากาศร่มรื่น
ต้นไม้เยอะมาก
บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ วันนี้ที่พักของเราจะเป็นบ้านร่มใบ
บ้านลมใบ
ฝั่งซ้ายมือนะครับ ส่วนทางขวามือเนี่ยจะเป็นบ้านหลังใหญ่เนาะ
ใช่บ้านหลังใหญ่อันนี้
ไปเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆกันนี่จะเป็นบ้านหลังใหญ่นะครับ
บ้านหลังใหญ่เหรอ
ที่พักจะติดริมน้ำบ้านหลังใหญ่ก็จะมีโซนหน้าบ้านที่ไว้นั่งชิลๆได้ ในส่วนของที่พักก็จะเป็นติดริมน้ำมีท่าเรือด้วย สามารถตกปลาได้นะครับ บรรยากาศเงียบสงบ
เราเดินลงไปได้ไหม
อย่าไม่ต้องหรอกเราเท่านี้พอ
อืม นี่เหรอ
ด้านซ้ายก็จะเป็นห้องพักติดน้ำนะครับ ที่สามารถตกปลาได้ของเราจะอยู่ด้านบน
ด้านบนป้ายอืมอืม
ป้าย ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็น
ที่กินอาหารเช้า
ที่กินอาหารเช้านะครับ จะเปิดให้เรานั่งทานอาหารเช้าได้
อืม
นะครับ เดี๋ยวตอนเช้าก็จะมาดูบรรยากาศอีกทีหนึ่งเป็นที่พักใกล้กรุงเทพอีกหนึ่งที่นะครับ
<laughs> ดีประจำใจ
ที่อยากจะแนะนำ
ว้าว
เพราะว่าไม่ไกลแล้วก็เงียบสงบ เหมือนมาเที่ยวบ้านญาติ
เหมือนแค่บ้านญาติข้าวเผาเปล่า
นี่กลางคืนก็จะ
นี่ก็คือ
บรรยากาศหน้าห้องเราก็จะมานั่งตรงนี้นะครับ
นี่คือที่ห้องพักของเรา
ห้องพักก็จะมี
มีทีวี
ทีวีให้ มีชุดคาราโอเกะ ลำโพง ตรงนี้จะเป็นพัดลม
พัดลม มีปลั๊กพ่วง
บรรยากาศห้องเย็นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเตียง มีโซฟาให้ด้วยนะครับ
เตียงนอนมีโซฟา แล้วก็มีที่นอนเสริมด้วย
ที่นอนเสริม แอร์ ตู้เย็น
ตู้เย็น
ดูซิว่าเขามีอะไรให้มั้งข้างใน
แล้วก็มีน้ำให้ทั้งหมดสี่ขวด นี่สาม
มีน้ำในตู้สามขวด
แล้วก็ข้างนอกอีกหนึ่ง
ข้างนอก มีกาต้มน้ำ
มีแก้วกาแฟ มีแก้วน้ำ
มีซอฟต์เฟลให้ด้วยนะครับ แต่ว่าเหลือน้อยไปนิด
มีอันนี้ให้ด้วย ไม้จิ้มฟัน
ข้างล่างมีไดร์เป่าผมใช่ไหม
ได้เป่าผม ใช่ ได้เป่าผม แล้วก็ผ้าขนหนูให้สองผืน
หนึ่งผืน
แล้วมีกระติกน้ำให้ด้วยนะ
กระติกน้ำ มาดูในโซนห้องน้ำ เปิดให้หน่อย เออ
ห้องน้ำใจ เลิศมาก
น้ำประมาณนี้นะครับ ที่แคะหูให้
อันนี้เป็นหมวกอาบน้ำ
หมวกอาบน้ำ
ฟองน้ำให้สองอัน
แก้วน้ำ
มีหวี มีหวีให้ด้วยนะ อันนี้เปิดไม่ได้
ห้องน้ำมีในส่วนของเหมือนอาบน้ำที่เป็น
อาบน้ำอยู่ข้างนอก
โซน outdoor นะครับ ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่ง แต่ไม่ต้องกลัวว่าใครจะเห็นนะครับ ไม่มีใครอยู่สูงกว่านี้แน่นอน
อืม เขามีนี่เหรอ
บรรยากาศจะประมาณนี้
ดัน
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะเธอ
วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม
เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ที่เรามาถึงที่พัก บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ
เนี่ยเรานั่งเล่นข้างบนได้
เดี๋ยวกลางคืนผมจะถ่ายให้ดูอีกทีว่าเงียบสงบมากๆครับ แนะนำเลยครับ ที่นี่ผมมาเป็นครั้งที่สองแล้ว ใช่ไหมเธอ เรามาครั้งที่สองแล้วใช่ไหม
ใช่ครั้งที่สอง
ชอบมากครับบรรยากาศ เงียบสงบ ตอนนี้เรามารอรับอาหารจากร้านบางตะบุนเบ
บาตาบุญเบ
เขาจะ
เนี่ยเหรอ
ขับเรือมาส่งนะครับ น่าจะใช่
ทำไมเขาเลี้ยวไกลจังเลย ใช่ไหม ใช่แหละ เราชอบอะไรชอบเราขอดมด้วยได้ไหม
รออาหารร้านบางตะบูนเบย์นะครับ
เขาพูดมาพูดมายังไง
เรา ไม่รับทางรถยนต์นะครับ หรือว่าโมไซค์แต่เรามาทางเรือครับ รอบนี้
สแกนนะสแกนที่เขาอ้อมเขาอ้อมไกลมาก
ไม่เขาไม่เห็นไง
เขาเห็นแล้ว
ไม่ตอนแรกก็ไม่เห็น เพราะว่ามันมืด
เออใช่ตอนแรกเขาไม่เห็น ได้ยินที่เขาพูดไง
มันเงียบกันเลยได้ยิน
มันสแกนเออสแกนได้สแกนเลย อุ้ยฉันชอบตรงนั้นน่ะ เออใช่เลย สวัสดี
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้ว สแกน
เดี๋ยว
ช้านิดนึงนะครับ
สแกน
เป็นกดเลขบัญชีนะคะ
ขอจับเรือหน่อย
กสิกร
จะจับเรือดิ กสิกร
ศูนย์ศูนย์หนึ่งค่ะ
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
แปดสองห้าค่ะ
แปดสองห้า
สองหกห้าหนึ่งค่ะ
สองหกห้าหนึ่ง เท่าไหร่นะคะ
หนึ่งพันเก้าสิบบาท
ที่โรงแรมนี้เขาไม่มีแผนกอาหารใช่ไหมฮะ
มีแต่ว่ามันต้องสั่งล่วงหน้า
มีครับแต่ว่าสั่งไม่ทัน
อ๋อเขาปิดแล้ว
ใช่ครับ ต้องสั่งล่วงหน้าวันสองวันอย่างเงี้ย พอดีลืม
เรียบร้อย
จะได้เอาเมนูมาตั้ง
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ขอให้สนุกนะครับ
ครับ เพิ่งเคยเจอ
ขอบคุณค่ะ
ฝากรีวิวด้วยนะคะ
ได้ครับผมขอบคุณครับ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ฉันจะไปแล้ว ฉันจะไป
มิติใหม่ แล้วก็งงว่าเขาจะมาส่งยังไง
ฉันต้องงง ว่า ว่าอะไร รู้แต่ว่าเขาใส่ถุงดีนะ เออเขามีช้อนให้
เดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะครับว่า
ทางทาง อ่า
ผลิตภัณฑ์ของร้าน บางตะบูนเบย์นะฮะ
บี
จะเป็นยังไงนะครับ
แนว
อันนี้ก็บรรยากาศ ตอนกลางคืนนะครับ ฝั่งนู้นน่าจะมีร้านดนตรีสดหรือเปล่า เธอลอง แกะดูว่า
เริ่มจากอันไหน อันนี้ก็คือ
ปกติทางที่พักก็จะมี ช้อนชามจานให้ยืมนะครับ น่าจะอยู่ตรง ด้านหลังครับ เพราะว่าผมเคยมาแล้วรอบหนึ่ง แต่ครั้งนี้ก็คือสั่งไม่ทัน ก็เลยต้องมาสั่ง ของร้านบางตะบูนเบทานนะครับ
นี่คือกุ้ง
แพ็คมาพร้อมทานเลย มีน้ำจิ้มด้วย
นี่คือกุ้ง อันนี้ก็คือปู
อันนี้ไข่เจียวปู
ไข่เจียวปู
ใส่ฟอยล์แล้วก็ห่อมาดีด้วยนะครับ มี
นี่ค่ะช้อน
ช้อน ซ่อมมาให้ด้วย ตามจำนวนคนนะฮะ ตามจำนวนประชากร
นี่คือ ผัดฉ่าทะเล จริงๆแล้ว
ผัดฉ่า
ใส่หอยด้วยนะ แต่ว่าเราไม่กินหอย แล้วก็อันนี้คือกุ้งจริงๆนะ นี่คือกุ้งเผา ทางนี้ด้วย
ดีจะตก
กุ้งลายเสือ
กุ้งลายเสือครึ่งโล
ครึ่งกิโล แล้วก็มีข้าวเปล่าสองถ้วย
ก็แพ็คมาดีนะครับ
และนี่คือ
พร้อมรับประทานได้เลย
นี่คือราคาซีรวมทั้งหมดวันนี้
นี่คือราคาค่าใช้จ่าย ราคาไม่แรงนะครับ ลองชิมน้ำจิ้มดู เป็นไงบ้าง รสชาติ
จิ้มเลย
ลองดูไข่เจียวสิ
จะตักตรงไหนก่อน
ที่มันปีเนื้อเนื้อ
เอาขอบขอบมัน นั่นน่ะ เออแล้วก็อร่อยแต่ว่ากินร้อนๆแต่มันไม่ร้อนหรอก
อืม อันนี้ผัดชาผัดชา
แต่อร่อย
ปลาหมึกนี่
ขอบคุณกับข้าวอ่ะ
ลองดู ก็กินกับข้าวไง เรารับอาหารมาประมาณหกโมงปะ
ประมาณทุ่มหนึ่งอะ
ทุ่มหนึ่ง เรามากินตอนนี้ก็ จะสามทุ่มแล้วนะครับ
ต้องทำเลย อ่ะกุ้งแต่กุ้งต้องแกะอ่ะ
ลองแกะดูสักตัว ให้ความยุติธรรมต่อเขาด้วย ได้ไหม สดไหม
เออกุ้งสดอยู่
ปอกง่ายอยู่เนาะ
ถ้ากุ้งปอกง่ายสด ปอกแล้วเนื้อร่อนเลยเอ้ยไม่ใช่เนื้อร่อน เปลือกร่อน
เปลือกร่อน เปลือกร่อน ถ้าเนื้อร่อนก็ กุ้งฉีดฟอร์มาลีน
เปลือกร่อน กุ้งดี กุ้งดี กุ้งแบบได้อยู่ กุ้งดี กุ้งสด ก็ตัวใหญ่นะ
จุ่มจุ่ม
แล้วจุ่มจอน ทั้ง
ชิม ผ่านไหม
ผ่าน ก็อร่อย
อืม ร้านนี้ให้ผ่าน
ให้ผ่าน
ซ้ำได้ไหม ซ้ำได้นะอืม
จำได้
งำ
อืม
จริงๆแล้วทางที่พักก็สามารถสั่งอาหารได้นะครับ ก็จะมีบริการให้ สั่งอาหารอยู่นะครับ ราคาก็จะถูกกว่าเราสั่งร้านค่อนข้าง เยอะพอสมควรนะครับ เพราะคราวที่แล้วผมมาเนี่ยผมก็สั่งอาหารผ่านทางที่พักนะครับ ก็ได้ปริมาณที่เยอะมากนะครับ แล้วก็ของสดด้วย แต่ว่าคราวนี้ด้วยการทำธุระติดธุระก็เลย สั่งไม่ทัน ก็เลยต้องใช้บริการร้านบางตะบูนเบย์ก่อนนะครับ ซึ่งทางที่พักจะมีที่ ย่างให้ด้วยนะครับ ก็มีเตาปิ้งให้ มีอุปกรณ์ให้ครบเลยอยู่ทางด้านหลังนะครับ ที่พักต้องลงไปนั่งทานชั้นล่าง แต่วันนี้ด้วยความที่แบบอยากสะดวกก็เลย สั่งอาหารมาทานข้างบนห้องดีกว่านะครับ ตอนนี้คือบรรยากาศ ประมาณ เก้าโมง ยี่สิบ นะครับ กำลังจะลงไปทานอาหารเช้ากัน ตลอดทั้งคืนก็จะมีเสียงเรือประมาณเนี้ยครับ แต่ถ้าอยู่ในห้องก็ไม่ได้รบกวนมากมาย ไปเธอเดินนำ
ได้เล่นน้ำเหรอ Let's go Let's go
ที่เดิมที่เดิม
จะไม่เล่นม้าหมุนเหรอ นี่คือข้อคิด เนี่ย
ถอนเท้าด้วย
เออลืมลืม
ใช่
เนี่ยมันสีสมัยก่อน อืมลูกลิงเหรอ
อาหารเช้าก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีขนมปัง มีที่ปิ้ง มี กาน้ำร้อนให้ ก็มีตู้ให้หยอดเพลงนะครับ หายากนะปัจจุบัน ต้องใช้เหรียญห้านะครับ หนึ่งเหรียญได้สองเพลง
ตื่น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 
บรรยากาศในห้องทานอาหารเช้านะครับ จะเป็นของ
รีบจัด
ในยุคก่อน ถ้าผมได้เห็นตอนนี้ก็จะเป็นอย่างยุคสมัยเด็กๆ ใช่ไหม
ใช่ อย่า
อ่าก็จะมี
เอาน้ำร้อนอยู่
ข้าวต้มให้ ก็ผลไม้นะครับ ดูเป็นข้าวต้มอะไร อันนี้สำหรับสองท่านนะครับ กุ้งกับหมู เห็ดมุมบูม บรรยากาศตอนเช้าก็ ประมาณนี้ครับ ร่มรื่น อาจจะมีเสียงเรือรบกวนนิดนึงนะครับ แต่ก็ได้บรรยากาศดี เอาลอง
ต้อง ไม่มีกุ้ง มีเห็ดนะคะ
จะถ่ายไปแล้ว
มีหมู
ในหม้อตอนคนลองชิมดู
กินเหรอ
เป็นไง
อร่อย เอาขนมปังด้วย
รสชาติดี ให้มาหม้อเบ้อเร่อเลย
จานอยู่ไหน
สำหรับวันนี้ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากโอกาสหน้าผมได้ไปพักสถานที่ใหม่ๆนะครับ ก็จะมารีวิวไว้เป็นทางเลือกให้ทุกท่านนะครับ ไว้พิจารณานะครับ เลือกเข้าพักกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อ่ะ
ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บาย.